เอา
อ่ะ
อ่าไปแลกันต่อนะครับยังรัฐมนตรีช่วยการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เหมือนกันอีกฐานหนึ่งอันนี้เดินทางราชการที่เกาะยาวจังหวัดพังงาครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์กับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เดินทางตรวจพื้นที่อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงานะครับโดยมีนายจำเริญทิพย์มุงธาดาผู้ว่าพังงานะครับให้การต้อนรับเข้าเยี่ยมชมสหกรณ์ของเกาะยาวนะซึ่งจดทะเบียนเรียบร้อยตั้งแต่ปีสองพันสามดูดำเนินการมาที่สิบกว่าปีแล้วปัจจุบันได้มีจำนวนสมาชิกกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะครับ
ค่ะ
อ่าทรัพย์สินห้าสิบเก้าล้านกว่าบาทนะครับนี่สินห้าสิบเก้าล้านว่าทุนเงินอุ่นสิบห้าล้านนะครับทุนสำรองสามล้านเจ็ดแล้วก็ทุนดำเนินการทำให้เนี่ยสิบเก้าล้านกำไรเนี่ยปีละล้านสองนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้ทำการช่วยเหลือจะหน้าอื่นทุนให้แก่สมาชิกนำมาประกอบอาชีพนะครับจัดหาสินค้าต่างๆมาจำหน่ายมีส่วนรวมของกลุ่มสมาสมาชิกและก็ประธานสหกรณ์ครับ
ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาท่านก็ได้บอกแล้วค่ะว่าขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดพังงานี่แหละมีทั้งแมตจำนวน สามสิบห้า แห่งสมาชิกก็รวมๆแล้วเนี่ย สี่หมื่นสามพัน คนว่าคนนะคะมาใช้บริการกับสหกรณ์เนี่ยจำนวน
ครับ
สองหมื่นหนึ่งพัน ว่าคนในภาพรวมก็ถือว่ามีความเข้มแข็งในระดับที่ว่าสามารถยกระดับการพัฒนาได้สำหรับบรรดาผู้นำสหกรณ์แล้วก็สมาชิกนี่ก็มีความเชื่อมั่นแล้วก็ความศรัทธาในแนวทางของสหกรณ์ค่ะแล้วก็ทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะท่านก็ไปถึงเนี่ยท่านก็ได้บอกแล้วค่ะว่าการพัฒนาสหกรณ์เนี่ยต้องอาศัยความเข้มแข็งทางผู้นำสหกรณ์เองแล้วก็รวมถึงสมาชิกกันที่เป็นส่วนสำคัญแล้วก็ยังมีปัจจัยทางภายปัจจัยภายนอกที่ว่าเป็นการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนพร้อมกันแล้วก็ให้ผู้นำแนวทางศาสตร์พระราชาก็คือการเข้าใจเข้าถึงพัฒนานำหลักการนี้นี่แหละค่ะไปปรับใช้ในการยกระดับให้เป็นวงกว้างมากขึ้นเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดของการจัดตั้งสหกรณ์นอกจากนั้นค่ะทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มอบใบรับรองมาตรฐานการผลิตพืชอินทรีย์ให้กับเกษตรกรจำนวนห้ารายมีการมอบถุงยางชีพให้กับผู้สูงอายุกันและก็เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนในอาชีพต่างๆค่ะ
อืม